สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดู ต้นใบไม้เปลี่ยนสี มาดูฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง เข้าหน้าหนาวของเกาหลีแล้ว เขาก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนสีกันแล้วเนาะ ก็จะมีต้น แปะก๊วยเขาก็เปลี่ยนสีแล้ว เขาเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนสี เมื่อกี้นี้พี่พี่ซอนาบีแกก็บอกว่า ต้นนี้ชื่อว่า นอมู นามู อืนแนง อือแนง นามูอือแนง เป็นต้นแปะก๊วย เปลี่ยนสี เป็นสีเหลืองแล้ว ถนนสายนี้เป็นถนนที่ เขาปลูกแปะก๊วยไว้ตลอดสายนะ เริ่มเปลี่ยนสี แต่ว่ามันก็ ไม่เหลืองเท่าไหร่ มันยัง ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ แต่มันก็เหลืองอยู่แหละ สำหรับใครที่จะไปเที่ยวเกาะนามิก็น่าจะเริ่มได้แล้ว เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเหลืองแล้ว เดี๋ยวก็ ถ้ารอนานไป มันก็จะร่วงเหลือแต่ต้น ถ้าใครคิดจะไปเที่ยวนามิ ก็เริ่มเริ่มใกล้แล้วล่ะ เนาะ ชึบชึบแต่ถ้าไปช่วงมันร่วงก็สวยอีกอย่างหนึ่งคือมันร่วง มาปิวมาเงี้ย ก็สวยคนละอย่าง สวยไหมเอ่ย เขาเปลี่ยนสีแล้วแต่เปลี่ยนเปลี่ยนสีไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ ตอนนี้ยังเป็นออกค่อนข้างเขียวอยู่ ค่อนข้างเขียวอยู่ แต่ฝั่งนู้นเหลืองแล้ว ฝั่งนู้นเหลือง ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ แต่ก็เหลืองอยู่แต่ว่าไม่ยังไม่ยังไม่สียังไม่เข้ม แต่ต้นสีแดงก็ยังไม่ค่อย สีแดงยังไม่ค่อยเปลี่ยน ต้นสีแดง ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะ ชื่อชองทัน พุงนามู หรือเปล่า ถ้าที่อ่านนะ แต่ก็ก็เมื่อกี้นี้พี่พี่ซอนบีก็บอกแล้วครั้งนึง แต่ว่า <laughs> มันอยู่ในในนี้ไม่ได้ นั่นไว้ น่าจะประมาณนี้แหละ อาจจะมีออกเสียงผิดเพี้ยน ต้องขออภัย <laughs> นี่ เห็นแล้วคิดถึง ลิ้นจี่บ้านเรา แต่มันไม่ใช่ มันเป็นต้นไม้ ที่เขาเอาไว้ประดับ มันชื่อว่าซันตันนามู ซันตันนามู มันชื่อว่าซันตันนามู สวยอยู่ พาดูใบไม้เปลี่ยนสี กำลังเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เริ่มเปลี่ยน บางที่อาจจะยังไม่เห็นเปลี่ยนแต่แต่ถนนสายนี้เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้ว เริ่มเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวถ้าต้นสีแดงเปลี่ยนสีอีกก็จะพามาดูอีกเนาะ เพราะว่าตรงจุดนี้จะมีมีหลายสี จะสวยถ้าหน้าสีแดงเปลี่ยนสีตรงพวกนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะก็จะกลายเป็นสีแดงทั้งหมดเลย สวยอยู่ เขาก็สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆ เวลาที่เขาเปลี่ยนสีกันเยอะๆ หลายๆต้นมันก็สวย ตรงเนี่ย เจ้าต้นใบสีเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลายเป็นสีแดงเหมือนกัน จะออกมาเป็นแดงอย่างนี้เลย จะออกมาเป็นแดงแบบนี้เลย เป็นต้นเลย แต่ตอนนี้เขายังไม่ค่อยแดง เขายังเป็นสีเขียวอยู่ แต่กำลังจะเปลี่ยนแล้วล่ะ เปลี่ยนแล้ว แต่ว่ายังเปลี่ยนนิดหน่อย ยังไม่เปลี่ยนเยอะ ที่จะมีไม่เปลี่ยนสีก็คือเจ้าต้นนี้ หนาวยังไงก็ไม่เปลี่ยน หิมะจะตกยังไงก็ไม่ร่วง เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้เนี่ย ไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่ร่วง อยู่สียังไงก็สีงั้น แต่อาจจะมีแบบ ไม่สดใสเหมือนกับตอนช่วงหน้าแล้งๆ ไม่เขียว แต่ก็ไม่เปลี่ยนไปยังไง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโซโนมูหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า แต่เคยถาม กับคนเกาหลีที่เขาพูดไทยได้ เขาบอกว่ามันเป็นโซนามู แต่ไม่รู้ว่าจะใช่อันเดียวกันหรือเปล่า ตรงนู้นก็เปลี่ยนมาแล้ว นี่เลย เริ่มเปลี่ยนแล้ว ไป เราไปขี่จักรยานดูกัน ดีกว่า